นักกว่า
ส้นเขาเลยนะ
เฮ้ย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 
ส้นแท้ส้นแท้
เฮ้ยไปตำเขาไปตำเขา
เอา
โอ้ย ยังไปฟักใส่เขาอยู่
เอาเอา
อิงนะมันพายอยู่ได้มันสิพายมันไปกวักเห็นเรือมันหมุนเออ หมุนเป็นบางทาง
พายเรือบ่เป็น มันพูดจะขัด มันขัดท้าย
มันต้องเป็นทั้งสองคน
ว่ามันขัดท้ายก็ได้ อีเป็ดก็พอได้เด้อในห้องมันบ่เป็นเลย อ่า สองคนไปหมุนเรือกลางน้ำนะครับหมุนเรืออยู่ในกลางน้ำ ไม่ได้พายเรือนะครับหมุนเรือ